แคนพี่แอนอุ้ยนี่ไงหมา
อุ๊ย
น่ารักอ่ะเห็นไหมหนูบอกแล้วมันต้องมีตัวอย่างนี้มันน่าร
อ๋อเหรอั
ก ใช่มันต้องมีตัวอย่างนี้น่าร
แล้วมันัมาหันก้นกุ๊บกุ๊บ
ก นี่ไงหมีมาแล้วหมีเมื่อกี้เห็นเปล่าหมีหัวใจ
เป็นหมีถือหัวใจ
ของคุณไอแอมมิงกี้นะคะ
คุณไอแอม
แม่แอนอ่านจอยไหมแม่สร้อยเพชร
ใส่ไปใส่ไปขอใส่หน่อยขอใส่หน่อย
เฮ้ย
นี่
หัวใจเนี่ยหมีมาอีกแล้วหมีมาอีกแล้วจากคุณหลินน่าจะไม่คุณหลินก็คุณลายถ้าอ่านผิดขอโทษนะคะตาหนูก็สั้นแน่ตาหนูสั้น 150
อันนี้ตาสั้นนี้ตายาวสั้นๆยาว
เดี๋ยวช่วยกันอ่านเดี๋ยวช่วยกันอ่านแม่แอนอ่านจอยไหมคะอ่านจอยคืออะไร
ๆช่วงระหว่างรอกอง อ่านคืออะไรอ่ะให้ใส่แว่นเนาะ
อะไร
ต้องไปหยิบแว่นก่อน คืออยู่ๆก็อยากจะไลฟ์ก็ไลฟ์ขึ้นมา
นี่ไงหมีอีกแล้วน่ารัก
ไงหมี
Can พี่แอน wish me อะไรเอ่ย Can พี่แอน wish me well in the exam Are you from Vietnam อ๋อ
โอ้จะสอบงี้
ใช่
โอ
คงแบบอยากให้แบบมีแบบส่งกำลังใจหมีก็แบบส่งใจ
้
ให้
Good luck นะคะ for your exam
น่ารักจัง เลย
everything gonna
Be okay
be okay everything gonna be good <laughs>
มีคนบอกว่าอยากเปย์แม่แต่ไม่มีเงิน
โถไม่เป็นไรนะลูก
แค่เข้ามาดูแชร์ไลฟ์ให้แบบนี้ก็ดีแล้วค่ะ
ใช่
อยาก
อยากเปย์แม่
<laughs> มีคนบอกว่าอยากให้แม่อ่านจอยอะไรละเขินอะไรสักอย่างจอยคือนิยายค่ะ
ไม่ต้องลูกไม่ต้อง อ๋อ
เหรออุ้ยแม่เป็ดเป็นหงเป็ดเป็นหง แม่ได้สติกเกอร์เยอะมากเลยนะหนูรักหนูไม่ได้เยอะอย่างนี้นะแม่ เอออยากไปแม่ ชอบมากมีความแบบอยากไปแม่อย่างเงี้ยแม่หมีเหมือแม่ก็มานะเออ
แม่เต้นเต้นเพลงนั้นกับน้องอิงฟ้าเออเต้นเพลงน้องอิงฟ้าที่น้องอิงฟ้าเขาเต้นไงแต่ไม่กล้าใส่ชุดประกวดเหมือนน้องอิงฟ้า
มามีหุ่นดีจะตาย
<laughs> ไอ้ก็ซ้อมเต้นอยู่ไงซ้อมเต้นอยู่อันนั้น TikTok อันนั้น
หนูบอกเลยว่ามามีหุ่นแซ่บมากหนูส่องไอจีมามีตลอด
<laughs> เฮ้ย
มามีแบบ มามีหุ่นแซ่บแบบแซ่บแซ่บ
คุณแซ่บกันทุกคน
วันนี้คุณอุ้ยคุณโทชิให้ดอกไม้มามีตั้ง 200เขาให้
คุณโทชิอยากเห็นหน้าคุณโทชินะ
คุณโทชิให้เยอะมากกว่ามี มีคนให้เพลงให้ไม้ด้วยเออ
ให้ไมค์ให้จับไมค์ร้องเพลง
เรามาดูซิว่าก่อน
ได้ยินเสียงไหมคะมีเสียงวอร์มาแล้วนะคะเรียกกองมีเสียง
จบไลฟ์นี้แบบนี้จะได้ประสาทสักหนึ่งอันไหมอะ
โอ้โห ประสาทนะคะ
มีปราสาท
ประสาทไปอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยเหรอคะส่งประสาทมา สร้างประสาทเพื่อที่จะมาอยู่ด้วยกันใช่ไหมคะ
อะไร หรือรถพอร์ชก็ได้
<laughs> รถพอช
หนูอยากเห็นไม่ใช่หรอกหนูอยากเห็นเอฟเฟกต์แบบของจริงๆ อยากให้แม่แอนทำเพลงอีกหลงเลย
มีเพลงอะไรอะบอกมาอยากให้เล่น TikTok อะไรคะพรุ่งนี้จะได้เล่นพรุ่งนี้ขอน้องวิวเล่น TikTok ละ
พี่วิวหนูจองด้วยคนนะ
เป็นแบบพูดดีไหมอะ เนาะ แม่เต้นไม่เก่งอ่ะ
พี่ซีเรียมเหอะ
เห็นพี่แอนด้วยปะคะ เห็นแอนด้วย หรือใครเข้าก่อน
อ๋อเปลี่ยนชุด
อ๋อ อ๋อ
มามีว่าเย็นชุดกันนะ
งามยำยำ bye bye ค่ะ
เอ้ย
จะอยู่กันด้วยไม่นานแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราจะต้องไปเปลี่ยนชุดทำการแสดงกันก่อนค่ะ ยังเหลืออีก9ฉากนะคะ <laughs> ให้เสร็จภายใน4 ทุ่มค่ะ มีคนให้ดอกไม้เราก่อนลาจาก พี่คำล่ามาแล้วเหรอคะ
ใช่เจ้าค่ะ
มา
รวบ ยิบหนึ่งห้าซีน
5 9 ฉากเนี่ยเหรอคะ
ห้าซีนเลยค่ะอยู่ในห้องใช่ค่ะ
5ซีนเลยเหรอคะ โอ้
ตัดออกค่ะแต่ไม่ได้เปลี่ยนอะไร
ไม่ได้เปลี่ยนอะไรใช่ไหม
ใช่แต่แค่ตัดค่ะเหมือนเดิมเลยใช่
แค่ตัดนะคะ เดี๋ยวขอลาปิดน้องๆ TikTok ก่อนได้ไหมคะ
อ๋ออ๋อ
<laughs>
ว่าอะไรวะ
เอ๊ะทำไมแม่ดูเรียบร้อย ก็ช่วงรอเมื่อกี้ไงเขาเหงา ก็ทิ้งให้เขาเหงา
หรือแม่โอ้
เขาเหงานะ
แม่จับผมทำไมวะสงสัย
มีเขินเงี้ยนะ bye bye นะคะ ขอบคุณมากเลยนะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ